วันนี้โลกของเรากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ ภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้น ธารน้ำแข็งละลาย พายุรุนแรง และภัยธรรมชาติ เกิดถี่ขึ้นต้นตอสำคัญคือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมาก หนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยชี้วัดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คาร์บอนฟุตพริ้นท์ ที่สะท้อนปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมหรือกระบวนการผลิต ในปี 2567 ประเทศไทยปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า 247.8 ล้านตัน และภาคอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งในภาคส่วนหลักที่สามารถลดได้อย่างมีนัยสำคัญ การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคอุตสาหกรรม จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเปลี่ยนแปลง สู่โลกที่ยั่งยืน จังหวัดลำปางเห็นความสำคัญของแนวทางการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง จึงได้พัฒนา
โครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมไทย มุ่งสู่การลดใช้คาร์บอน สร้างมูลค่าเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมภาคอุตสาหกรรม ลดการปล่อยคาร์บอนในสถานประกอบการ
โครงการนี้มุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้เพื่อให้ผู้ประกอบการ สามารถปรับตัวเข้าสู่ระบบการผลิตที่ใช้คาร์บอนต่ำ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจ ด้านคาร์บอนฟุตพริ้นท์ในภาคอุตสาหกรรม เพื่อสนับสนุนให้สถานประกอบการจำกัดค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการที่ยั่งยืนในการผลิตสินค้า โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นมีทั้งความรู้และการลงมือปฏิบัติจริง การอบรมเชิงปฏิบัติการ วันที่ 27-28 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรมทรีธารา จังหวัดลำปาง การให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกในสถานประกอบการจำนวน 10 ราย และการทวนสอบข้อมูลพร้อมยื่นขอรับรองคาร์บอนฟุตพริ้นท์จำนวน 5 ราย ผู้ประกอบการในพื้นที่จะได้รับความรู้เชิงลึก สามารถประเมินและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากจะช่วยลดต้นทุน ยังเพิ่มโอกาสทางการตลาด โดยเฉพาะในยุคที่ผู้บริโภคทั่วโลก ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน โครงการนี้ยังเป็นเวทีสำคัญในการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ ที่พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หากคุณคือผู้ประกอบการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน โอกาสนี้คือของคุณ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง หรือสแกน QR Code ด้านล่างนี้ ร่วมเป็นพลังของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนธุรกิจวันนี้ เพื่อสิ่งแวดล้อมของวันพรุ่งนี้